ก็โอเคน้องก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในเช่นเคยนะแหมในคลิปนี้แล้วก็อยู่กับเกม Kamen Rider Battride War กันต่อนะผมจะได้สิทธิ์ด้วยอย่าลืมพูด <laughs> ก็คลิปนี้แล้วก็มาอยู่กับในเรื่องของ double กันต่อนะผมแหมก็เมื่อกี้คลิปจากคลิปที่แล้วเป็นดีเคไปนะผม บางคนบอกเฮ้ยพี่ใส่ชุดเดิมมาพี่อัดวันเดียวกันใช่ไหมใช่นะผม เอาเราไปถึงต้องแบ่งด้วยนะว่าไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินนะ
風都で探偵事務所の助手として働く青年、左翔太郎は、
มีเพลงนะผมก็เป็นนักสืบเช่นเคยเราใครรู้
所長の鳴海清吉と共に
ใครยังไม่ดูก็ลองไปหาดูได้นะผม
運命の子を救出するという依頼を受けて。
ไม่ได้จะทำไมเขาถึงเลือกเอาคุกะ อากิโตะแล้วก็ดีเคด double มาเป็นตัวเริ่ม ได้ด้วยนะผม ไม่แน่ใจทำไมถึงเลือกอย่างนั้นนะแต่ก็ ถ้าถามว่าซีรีส์มันสนุกไหม อันนี้ผมจำชื่อตัวพันไม่ได้นะขออภัย ผมจำได้แต่ชื่อคนแปลงร่างอะ
悪魔と相乗りする勇気
ชื่อไซโกะอะ <laughs> วันๆแต่หาผัวอย่างเดียว
あるかな？
อันนี้ตอนที่หนึ่งเลยนะใช่ไหมถ้าจำผิด ตอนแรกมันจะเป็นเงาก่อนนะผม ไม่จะแคปไม่ทันไม่เป็นไร
私の邪魔をするやつは
เปลี่ยนจะเป็นร่างคอมโบหลักๆนะผมไม่ได้เปลี่ยนเป็นร่าง
生かしておけない。
ไม่ได้เปลี่ยนร่างเป็นแบบลูน่าโจ๊กเกอร์อะไรได้ เปลี่ยนได้เป็นแค่ไซโคนโจ๊กเกอร์ฮีทเมทัลแล้วก็ ลูน่าทิกเกอร์นะผมได้แค่นี้ ก็เก็บกล่องอย่างเช่นเคยนะเดี๋ยวค่อยสู้ อันนี้ก็เป็นผมจำไม่ได้ผมเรียกอะไรผมเรียกโดพันเนี่ยโดพันแบบ โดพันยังไงล่ะ มันเป็นเหมือนนั่นนะกิกกี้เออพูดง่ายๆ อะไรเงี้ยใช้ได้นะผมคนว่าทำไม่ได้สิ อ่า อืม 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 อืมจะกลับเป็นร่าง เรากลับเป็นไซโคนโจ๊กเกอร์ก่อนนะผม ใช้แม็กซิมัมไดนะผม โจ๊กเกอร์เอ็กซ์ตรีม ก็ double ครับผมจำไม่ผิดเขาจะมีอนิเมะด้วยใช่ไหม ซึ่งผมก็ดูแล้วนะผมดูแล้วก็อ่านมังงะด้วย ส่วนตัวผมชอบเวอร์ชันมังงะมากกว่านะ มันยังไงล่ะอนิเมะก็ตัดไปเยอะพอสมควรนะแต่ใครชอบยังไงก็แล้วแต่คนชอบนะผม ใครอยากลองอ่านก็ไปหาดูได้นะเรื่องสิทธิ์มังงะของเด็กอีกเช่นเคยนะผม ไม่หิวเลือดนะผมแต่ว่าเราไม่ได้เป็นหิวเลือด หาทุกกล่องก่อนครับนี่ก็หิวเลือดอีกแล้ว มีรถจอดอยู่ด้วยนะผมแต่ก็ไม่รู้รถใคร ใครรู้ชื่อโดพันก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะชื่อโดพันที่ ไซโกะแปลงร่างอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยเปลี่ยนร่างมันก่อน ทิกเกอร์โพชั่นนะผม ถ้าเมื่อกี้ถ้าเป็นอนิเมะ เปลี่ยนเป็นร่าง Heat Metal แล้วกันความแข็งแกร่ง Metal Reading ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ใครอยากเล่นไงผมแนะนำให้ร่างใช้ร่างไซโคนก็จบแล้วนะ แต่ก็เขาทำให้เปลี่ยนร่างได้แล้วก็เปลี่ยนร่างสักนิดนึง กดได้ทั้งวันนะผมอย่างนี้เนี่ย มา แล้วก็จะเจอบอสแล้วนะผมใช่ไหม น่าจะเป็นบอสแหละ แบบก็มีอยู่แค่นี้นะผมลานจอดรถธรรมดา ในเจอแล้วฟิกเกอร์นะผมเนี่ยใครจำชื่อตัวพันได้บอกผมหน่อยนะผมจำชื่อไม่ได้จริงขออภัย
まさか忘れてないわ。
มีเพลงขึ้นนะผม
私の怖さ。
เพราะเป็นตัวพัน เป็น monster เขาเรียกเป็นปีศาจแล้วกันนะปีศาจอีกตัวที่ดูดีนะผมสำหรับผมเนี่ยเพราะมัน สมัยนี้สัตว์ประหลาดมันดูไม่น่ากลัวเลยนะสำหรับผมนะ ไอ้แต่เด็กยุคไรวันในสัตว์ประหลาดตัวมันดูไม่น่ากลัวมันดูเป็นตัวการ์ตูนเนี่ยเข้าใจปะ นี่ไงเจอแล้วฟิกเกอร์อีกกล่องเลย มัน เป็นเหมือนยังไงนะตั้งแต่ Zero One แล้วนะ มันดูเป็นหุ่นยนต์อะสำหรับผมอะ หุ่นยนต์มันไม่น่ากลัวเลยนะผม อ่านเพลงนะผมแล้วก็จัดการ เฮ้ยถ้าคลิปโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมค่อย แก้ถามว่าพี่แก้ยังไงพี่ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตีวงกว้างได้แล้ว อ่ะเราเปลี่ยนเป็นร่าง Extreme ดีกว่า ผมรู้มันใช้ร่างแฟงยังไง ยิง ยืนดูเลือดแล้วเลยนะผม เปลี่ยนไปร่าง Glow Extreme ใช่ไหมเอามาหนีไปแล้ว
見せてあげるよ。
ไม่เป็นไรนะผม หนีไปซะแล้วแต่ก็จบดันพอดี
驚異的だよ。
เป็นร่าง Glow Extreme ที่ออกใน The Movie เจอกับ Eternal นะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นโปสเตอร์ให้ดูใครอยากดูไปหาดูได้ สนุกนะ The Movie นั้นผมชอบ ชอบตรงที่ว่าบทตัวร้ายบทก็ดี ไอ้นี่ก็ดีอะไรนะ นักแสดงก็ดีนะผมนักแสดงแบบทุกตัวประกอบที่ออกในซีรีส์มากันหมดเลยนะผมมากันเกือบทุกคนเลยผมไม่แน่ใจมาทุกคนหรือเปล่า ได้ โอ๊ตลาตูราตาคอมโบกับไซโคนโจ๊กเกอร์ดับของ double มานะผม มาเราไป นี่กันเลย ได้พระ <coughs> ได้ละพา double ขึ้นรถไฟแล้วเนาะ ก็จบตอนนี้ก็น่าจะปลดในเรื่องต่อไปได้แล้ว เอาใครไปสู้ดีล่ะ อากิโตะแล้วเมื่อกี้เพิ่งเล่นอากิโตะไปนะผม อ่ะให้ลองคุกะบ้างนะครับ
俺はみんなの
เอาคุกะดีกว่านะผมชอบเล่นคุกะ นี่เราใส่ได้แค่2ตัวนะครับแต่ผมไม่ได้เอาเลเวลเท่าไหร่มันจะใส่ได้หลายตัวขึ้นกว่านี้ นี่มันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร แต่ผมลองอันนี้ดูแล้วกันลอง translate กันสดๆอย่างนี้เลย ถ้ามันไอ้นี่ยืดยาวไปเดี๋ยวผมก็ค่อยตัดทิ้งไป แล้วเขาเขียนว่าอะไร อันนี้เขาบอกว่าร่างไมตี้นะผมเขาบอกว่า ความมาแข่งทับกายภาพสูงขึ้นเล็กน้อยอันนี้แปลสดๆเลยนะ อันนี้ดูร่าง ดากอนกันบ้างนะ แบบนะ เขาบอกว่าระยะการโจมตีของ อะไรคือทักษะปกติ อาจจะหมายถึงดากอนฟอร์มหรือเปล่า ไม่มั่นใจ เขาบอกระยะการโจมตีจะเพิ่มขึ้นนะครับใช่ไหม ทักษะปกติอาจจะเป็น skill ก็ได้นะไม่รู้เหมือนกัน ยังใส่ไม่ได้นะผมน่าเสียดาย ต้องเลเวลต้องถึงก่อนนะครับผมถึงจะปลดถึงจะให้ใส่ระดับสูงได้ เนี่ยมันใส่ได้มันจะมีเอฟเฟกต์นะครับผมเราใส่ของ นี่ผมก็ตอนที่เก็บมาได้ก็จะมีประมาณนี้นะผมต้องบอกให้เก็บ figure ให้ครบในแต่ละด่านนะครับผมมัน เราจะมาใส่ได้ ใส่แล้วก็จะเพิ่มสถานะเพิ่มอะไรก็ว่าไป ไปเราไป เราใส่คุกะกับ เราใส่ร่างไมตี้กับร่างดากอนไปนั่นแหละ ก็ได้ค่าสถานะเพิ่มมานิดนึงนะผมตามที่บอกไปเนี่ย ไม่เป็นไรมาเราไปสู้กันเลยดีกว่า เฮชิ
みんなの笑顔を守る。
จะได้บอกว่าทุกคนเองใช่ป่ะบทภาคผมไม่แน่ใจนะผม เนี่ยผมก็จำชื่อตัวพันไม่ได้นะใครบอกใครรู้ก็บอกผมหน่อยแล้วกัน พูดหลายรอบแล้วนะ จำได้แต่ชื่อคนแปลงร่างนะไซโกะเนี่ยวันวันหาแต่หัว แต่ก็เข้าใจนะผู้หญิงพี่คนโตนะก็เป็นอย่างนั้นแหละ เป็นอย่างนั้นเหมือนว่าต้องเข้าใจนะผมบาง พ่อรักลูกไม่เท่ากันนะผมในเรื่อง ใจเย็นใจเย็นอันนี้ มันก็ ไอพวกกิกกี้นี่ก็จาก ยำรวมๆนะผม จากซีรีส์นู้นซีรีส์นี้บ้าง เนี่ยมีของ double มีของอะไรเดโน ใช่ไหมที่ผมเห็นใช่นะผม ไม่อยากทำอะไรก็นี่นะผมกดง่ายๆแค่นี้แล้วแต่แม้จากการได้ที10ตัวเลย จากการได้ทีเป็น10นะไม่ต้องรีบ ใครรู้ว่าเสียงภาคมันใช่ของคุณโกไดยูสุเกะหรือเปล่าก็บอกผมหน่อยนะ <laughs> หรือคุณโจดากิรินั่นแหละ ไอของ ได้ร่าง Rising แล้วนะ ถ้าต่อก็จะกลายเป็นนี่ Rising ร่าง Amazing Mighty Form นะครับ ร่างสีดำทมิฬ ในเรื่องนี้ออกแค่ตอน จริงๆนับผมไม่ได้นับกี่ตอนนะแต่ว่านับผมนับแค่ตอนเดียวแล้วกันนะ นับแค่ตอนเดียวที่มันออกมาเต็มๆนะแล้วก็อีกตอนนึงออกมาแค่โดนไฟเผาเฉยๆ เฮ้ย นี่เดี๋ยวให้ดูไม่ชัดเดี๋ยวไม่ชัดให้ทำให้ดูทีนะ มันปกติเขาถีบแค่ขาเดียวใช่ไหมนี่ถีบสองขานะให้ดูอีกรอบ เห็นไหม ชอบนะร่างนี้ค่อนข้าง เคาน์เตอร์ต่างกันไหมก็ไม่ต่างกันครับแค่ต่อยเป็นไฟ ถ้ากดเคาน์เตอร์นะ ขอเล่นเคาน์เตอร์แล้วกันนะโอเคก็ทางกันเหมือนเดิมเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตอนนี้เราก็วิ่งทั้งวันนะไม่มีอะไรทำผมว่ารูปแบบเกมก็ซ้ำๆเดิมๆนะผมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมต้องว่าเล่นแค่จบในเรื่องเคลียร์ quest อะไรจบก็พอแล้วเราไม่ต้อง ไม่ฝืนเล่นต่อยาวขนาดเป็นร้อยเป็นร้อยคลิปอะไรหรอก แค่จะเป็นประมาณไม่รู้เด็กกี่คลิปอาจจะประมาณ20คลิปได้นะเดานะเดา20 ถึง 30นะเดานะไม่รู้เหมือนกัน เพราะผมก็ไม่อยากคลิปมันยาวเกินอ่ะคลิปประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็พอแล้ว มาเพื่อนเราช่วยแล้ว เราใช้ร่างอัลติเมทไปเลยแล้วกันนะ ร่างสุดยอดที่ผมชอบที่สุดแล้วเท่ นับแค่ยุคเฮส นับแค่เฟสหนึ่งนะผมมันเท่สุดแล้ว แต่ปกติจะเลี้ยงยากนิดนะผมต้องเข้าใจ มันไม่อยู่กับที่อ่ะ ถามว่าทำไมพี่ทำอะไรพี่ ผมจะตีกล่องให้เฉยนะผม นะมีเพลง OP ให้แล้วแต่น่าเสียดายที่ท่านผู้ชมคงอาจจะไม่ได้ยิน เอ้ยผมจะพูดแทรกเพราะผมจะพูดแทรกนั่นเองนะผม เพื่อไม่ให้คลิปมันติดลิขสิทธิ์นะต้องเข้าใจนิดนึงนะผม ไอ้คนนี้กี่กัดจังเลยฮะ มี mage ด้วยนะผมมี mage ไม่ใช่ mage ในเกม Mobile Legends นะไม่ใช่ โอเคหมดเวลานะผม โอ้ยเจ็บ เราจัดการลูกกระดองให้เรียบร้อยก่อนนะ ก็ถามมันเราไม่จัดการในมันจะมา ก็จะเหมือนเราตีเขียนเมื่อกี้นะผมว่าเราต้องมาจัดการที่หลังโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เปลี่ยนหลังละ ตอนแรกในตอนแรกครูกัดเตรียมตอนที่เขาเปลี่ยนร่างก็ไม่ได้ใช้คำว่าโชยจินนะผมก็แปลงร่างปกติ ใหญ่เพื่อนตายนะผมต้องระวัง มองไม่เห็นมองไม่เห็น รอให้เต็มหลอดเราค่อยใช้นะผม เพราะถ้าเราล้อมไม่เต็มหลอดเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้อะไรนะกด ultimate อีกรอบได้นะผม เต็มหลอดแล้วกดซ้ำเลยเต็มหลอดแล้วกดเลยนะครับ อย่าให้เพื่อนเราตุยนะครับผมไม่งั้นจะแย่เอา เพื่อนเราจะตุยแล้ว หนีไปแล้ว หมดด่านเรียนหมดด่านพอดีหรือเปล่า หรือเปล่าเรียนไม่หมด โอเคหมดด่านพอดีแล้วนะเพราะว่ากดโจมตีไม่ได้
ムカつくやつね。
ไม่รู้นะว่ามีกล่องฟิกเกอร์ตัวนี้ผมพลาดหรือเปล่า พลาดแต่ค่อยมาเก็บทีหลังได้นะครับ นี่ไง เพิ่งมาเจอ ไม่เป็นไรนะผมมาค่อยมาเก็บทีหลัง ชนะแล้วเหรอที่เขาพูดนะ ค่อยมาเก็บทีหลังได้แล้ว ได้แรงดีนะผมไม่เป็นไร ก็ตามด้วยเรื่องได้แหละตอนเขาก็หนีไปนะผมเราไม่สามารถจัดการเขาได้ตอนแรก ได้ เดโนวิงฟอร์มกับ double ล่าง อะไรนะฮีเมทัลนะผม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรล่ะมันไม่รู้ฟิกเกอร์มันสุ่มหรือเปล่านะมันน่าจะสุ่มระดับ rate อยู่นะครับ ก็น่าจะได้ double ขึ้นรถแล้วนะผม ใช่ไหมนั่นเรื่องข้ามไปนะผม ปลดล็อกริวคิปลดล็อกไฟ เบด ฮิบุกิคาบุโตะเดโนคิบะ <laughs> double อันนี้ได้แฟงโจ๊กเกอร์ด้วยนะอ๋อมันเป็นร่างแยกนะผมจำไม่ผิด แล้วก็ได้โอนนะผมได้โฟเซ่ วิซาร์ด ไกมู อันนี้เป็นหุ่นยนต์ที่อยู่ในซีรีส์ไฟนะ ที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ ผมจำชื่อหุ่นยนต์ไม่ได้ขออภัย ก็ได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมดูซิว่ามันมีดาวปลดล็อกไหมนี่ผมมีดาวปลดล็อกด้วย อันนี้เป็นศัตรูในวิสานะถ้าจะไม่ผิด ก็เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ